วันนี้เราก็อยู่นี่นะครับหลอกฟูครับ วันนี้เราจะไปที่ อ่าเซ็นทรัลครับ นี่ครับสถานีเซ็นทรัล วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้เราจะไปซับแสงค่ะ
ครับเดี๋ยวไปเดอะพีคกันนะครับ ครับผมกำลังนั่งรถ ถึงมงกอกแล้วเราก็จะเปลี่ยนข้างนะครับ ไปนั่งอีกสายสีแดงนะครับ ไปลงที่เซ็นทรัลนะครับ ครับ จะบอกอีกอย่างนะครับ นั่งรถไฟในฮ่องกงนี้ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ เพราะถ้าหลงก็คือออกประตูไหนก็เดินข้ามฝั่งไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับ เพราะว่ารถไฟมันจะสถานีมันจะเป็นที่เดินเดินอยู่ตรงกลางนะครับผม รถไฟจะอยู่ซ้ายขวา ถ้าออกจากฝั่งหนึ่งก็เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีเซ็นทรัลครับผม มาถึงสถานีเซ็นทรัลแล้วนะครับ หรือ อ่าก็จงหวานนะครับ สายจีนจะเรียกจงหวานนะครับ เราก็จะมาดูป้ายกันนะครับ อันนี้คือประตู A นี่ก็จะออกไปท่าเรือนะครับ แล้วประตู B ก็มีบอกตามนั้นนะครับ แล้ว ครับ ส่วนประตูที่เราจะไปคือประตู J นะครับผม เป็นประตูที่ไปขึ้นรถแทมนะครับ หรือหลามเคนะครับ ภาษาจีนเขาจะเรียกว่าหลามเคนะครับผม ครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงประตู J เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับผม นี่ครับ ตรงประตู J นะครับ นี่ครับ ครับ พอเจอประตูแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกันนะครับ เดี๋ยวเดินไปเลยนะครับ Go let's go ครับ พอมาขึ้นมาเจอประตู J นะครับ เราก็ดูอีกทีนะครับ มันจะมีประตู J หนึ่ง J สอง นะครับ ส่วนที่เราจะไปคือประตู J สอง นะครับ มีแท็ครับ พอขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นสวนสาธารณะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับผม เลี้ยวขวาครับ เข้าสวนเลย ครับ พอเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็จะเดินมาสักพักพอ สุดแล้วจะเจอทางม้าลายนะครับ แล้วเราก็จะเดินข้ามทางม้าลายตรงนี้ครับผม เดินข้ามไปอีกฝั่งนะครับผม แดงแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นรถรางนะครับ ก็จะเดิน ครับพอเดินถนนมาแล้วก็จะเจอตึกเสิงกุ้งนะครับ เสิงกุ้งแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ เลาะริมถนนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยครับผม นะครับ อาคารเซิงกุ้งเซ็นเตอร์นะครับ เราไม่ต้องสนใจอะไรครับ เราเดินตรงไปอย่างเดียวครับ ระวังเสาสะพานลอยนะครับ ตรงก็เลี้ยวหลบนิดหน่อย นั่นครับ มองเห็นแต่ไกลๆนะครับ อาคาร หลามเช่ของเราครับ เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้นนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ สังเกตต้นไทรนี้นะครับ เราก็จะเดินข้ามถนนมานี่ครับ ครับผม สังเกตต้นไทรนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่เห็นต้นไทรแสดงว่ามาไม่ถูกทางนะครับผม ครับ พอเสร็จเราก็จะมาเดินข้ามถนนตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นไฟแดงข้าม เราจะเดินลงไปตรงรูนั้นนะครับ แล้วเราก็จะเดินข้ามทางม้าลายไปตึกที่เป้าหมายที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆเมื่อกี้นะครับ นะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ เดินข้ามถนนมาแล้วก็เดินตรงเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ พอเรามาต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับ เพราะว่า แทมหรือหลามเพ่นะครับเขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็เสียใจนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาทางขึ้นไปทางใหม่ครับ โดยนั่งรถเมล์ขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงนะครับ หลามเพ่ ครับผม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ เดินไปฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยเครื่องเข้าไปใน ฮ่องกงปาร์คนะครับฮ่องกงกุ้งหยินนะครับผม เดินทะลุขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เพื่อที่จะไปนั่งรถเมล์ตรง หมายเลขหนึ่ง เป็นรถเมล์เล็กนะครับ อยู่ตรงหน้าสวนนะครับผม ครับถ้ามาเสาร์อาทิตย์จะเจอสาวฟิลิปปินส์สาวอินโดนะครับเขาจะทำงานแม่บ้านนะครับ ที่ฮ่องกงแล้วเขาก็ มาจับกลุ่มตามสวนสาธารณะต่างๆในฮ่องกงนะครับ เพื่อทำกิจกรรมวันหยุดของเขานะครับผม ขอเดินตรงไปป้ายรถเมล์จะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ เราเดินขึ้นไปเลย นี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีถ่ายไม่ทันพอดีขึ้นไปแล้วรถเมล์มาพอดีนะครับ ก็เลยต้องรีบขึ้นรถเมล์นะครับ รถเมล์สายหนึ่งนะครับ เราจะขึ้นตรงหน้าสวนพอดีเลยนะครับ เป็นสายหนึ่งเป็นรถเมล์เล็กนะครับผม ค่ารถก็อยู่ประมาณสิบบาท เก้าสตางค์ครับ ไม่แพงมากจะขึ้นไปถึงเดอะเดอะพีคเลยนะครับ เนี่ยครับ ดูวิวขึ้นไปตามข้างทางนะครับ นี่ครับรถเมล์ที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับเป็นรถเมล์เล็กนะครับหรือทางนี้เขาจะเรียกสิวป้านะครับผม พอลงรถเมล์เสร็จเราก็จะเดินเข้าไปในห้างนะครับเพื่อที่จะลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราไม่ต้องเดินอ้อมเข้าไปด้านหลังนะครับเพราะมันรถมันจะวิ่งเยอะมากเราเข้าห้างดีกว่านะครับ แล้วเราก็จะเดินขึ้นข้างบนห้างขึ้นไปเลยนะครับผม ครับเวลาเรานั่งรถแท็กซี่อะไรเราก็บอกเขาได้นะครับว่ามา ซ่านแตงกองช่องนะครับเพราะว่าเป็นจะเป็น เดอะพีค แกลเลอรี่ครับ คนที่นี่เขาจะรู้ดีครับผม ครับตอนนี้เราก็ลงบันไดห้างลงมาข้างล่างแล้วครับก็จะมาเดอะเจอ เดอะพีค แล้วนะครับ เดอะพีค ทาวเวอร์นะครับ นะครับรถรางนะครับ ครับสำหรับคนที่จะนั่ง tram ขึ้นมาตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ tram เขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับยังขึ้นมาไม่ได้ครับมีขึ้นมาได้อยู่คือนั่งรถเมล์นะครับ ครับผมจะนั่งรถเมล์สายหนึ่งสายสิบห้า สิบห้า เอ็กซ์ หรือสายหนึ่งนะครับ จะขึ้นมาข้างบนนี้ได้นะครับหรือไม่ก็นั่งแท็กซี่นะครับแล้วบอกแท็กซี่ว่ามาที่ซ่านแตงก้องช่องนะครับเขาจะรู้ดีครับผม บรรยากาศตรงเดอะพีคช่วงนี้นะครับหมอกก็จะเยอะหน่อยครับเพราะช่วงหน้าฝนครับผม เดอะพีคแกลเลอรี่นะครับ เดี๋ยวที่นี่เขาจะเรียกว่าซ่านแตกกองช่องนะครับ นี่ครับบริเวณบรรยากาศ ของเดอะพีคนะครับ ครับเราก็จะเดินเลี้ยวขวาไปนะครับเพราะด้านขวาจะมีศาลาจุดชมวิวเล็กๆอยู่ ด้านขวามือนะครับ อันนี้ครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับผม มาถึงเดอะพีคก็เลี้ยวขวามาเลยนะครับ เดินมาสักพักแล้วก็จะเจอเป็นศาลานะครับอยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับที่เราเดินเลี้ยวขวามาแล้วก็จะเจอศาลาตรงนี้ครับจะเป็นจุด เดินชมวิวนะครับดูฟรีนะครับตรงนี้ เป็นสำหรับไว้ให้คนดูเพราะเราไม่อยากขึ้นไปข้างบนเพราะข้างบนมันจะเสียตังค์นะครับ เราก็เดินออกมาด้านข้างนี่ครับ เนี่ยครับง่ายๆวิวก็คล้ายๆกัน ครับไม่มากมาย ครับ พอเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับ เดินมาด้านข้างเดอะพีคแล้วนะครับ เราก็จะเดินมานี่เลยครับ ตรงนี้เป็นประตูจอดรถนะครับ แต่เราไม่เข้านะครับ เราก็จะเดินมาด้านข้าง นะครับ ตรงนี้จะมีทางเดินอยู่นะครับ เราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ นี่ครับ ครับพอเข้ามาเราก็สังเกตป้ายนี้นะครับ Peak Tramway Company Limited นะครับ เราก็จะมาดูตรงป้ายตรงนี้เสร็จแล้วครับ สังเกตง่ายๆนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินตรงเข้าไปเลยนะครับผม เนี่ยครับ ตามทางที่ มีเนี่ยครับ เราเดินเข้าไปได้เลยนะครับผม ครับผม สามารถเดินเข้าไปเลาะ เลียบ ไปได้เรื่อยๆครับ มันจะเป็นทางสำหรับเดิน walk นะครับ ออกกำลังกายแล้วก็เดินไปชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ จะรอบเขาอ่า ลูกนี้ทั้งลูกเลยนะครับผม ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ ฟรีนะครับ เป็นส่วนมากคนในพื้นที่เขาจะไว้ สำหรับออกกำลังกายนะครับ เป็นทางเดินรอบเขานะครับ เพื่อเทรลนะครับ เป็นทางเทรลของคนฮ่องกงเขานะครับ แต่สำหรับเราเป็นนักท่องเที่ยวถ้าเราจะมาแล้วก็เดินเข้าไปได้นะครับ เพราะเพราะว่าเป็นจุดชมวิวอีก จุดหนึ่งที่แนะนำนะครับ จะสวยก็สวยมากนะครับ ถือว่าใช้ได้ ครับผม เดินออกกำลังกายไปด้วยครับ ย่อยอาหารครับผม ผมนี้ก็จะถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ค่อนข้างจะสวยงามเหมือนกันนะครับผม จะมองเห็นอ่าววิกตอเรียทั้งแถบเลยนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ จะสวยงามมากนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ สวยสวยมากครับ สวยมากๆครับผม แนะนำหนึ่งที่นะครับ มาเที่ยวพลาดไม่ได้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกของอ่าววิกตอเรียแล้วนะครับ ออกมาทาง ตรงไอ้ท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ใหญ่ของเมืองฮ่องกงเขานะครับ เนี่ยออกมาด้านนอกแล้วครับผม พอเลยไปเราก็จะเดินถือว่าออกกำลังกายไปนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้จะโอเคจะดีมากเลยครับ เพราะว่า เพราะว่า มันจะชุ่มชื้นดูแล้วดีครับ มองแล้วดูสบายตาดีครับผม เราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราถือว่าออกกำลังกายไป สี่ห้า กิโลครับ เนี่ยครับ จะเดินรอบเขาเลยนะครับผม เนี่ยครับ วิวจะสวยงามมากครับผม ใครมีหมามีแมวก็เอามาเดินได้นะครับ เนี่ยครับ เดินพาออกกำลังกายได้นะครับ หมาแมวเขาไม่ได้ห้ามนะครับ ตรงนี้ ธรรมชาตินี่ก็สมบูรณ์ ยอดจริงๆครับ สมบูรณ์ดีจังเลย ธรรมชาติสร้างมาได้ดีมากเลยนะครับ ตรง ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับ ตรงนี้เราก็มาถึงตรงทาง ที่จะขึ้นเขานะครับ เป็นทางแยกขึ้นไปขึ้นเขา ชื่อเขาเวทไฮนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับผม มองเห็นหมอกจะเต็มหมดเลยครับ เมื่อก่อนเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งก็สวยมากนะครับ จะมองเห็นด้าน เนี่ยครับ จะสวยมากเลยครับ ขึ้นไปข้างบน จะสามารถมองเห็นรอบฝั่ง ลามหน้าต่อฝั่งเกาะลำมาที่เราไปนะครับ ครับ แต่วันนี้เวลาเรามันจะไม่พอครับ เราต้องรีบทำเวลากลับก่อนนะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายเขานะครับ เนี่ยครับส่วนมากเขาจะมีที่ออกกำลังกายไว้ให้นะครับ ตามส่วนตามทางเดินอะไรเนี้ย walkway เนี่ยครับ ที่ฮ่องกง ส่วนตรงนู้นจะเป็นเกาะหลามหน้าต่อนะครับ ที่เราไปงวดที่แล้วที่เราโพสต์ลงไปแล้วนะครับ เป็น รีวิวให้ดูแล้วนะครับผม แต่ด้านล่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม เนี่ยครับวันนี้หมอกก็จะหนาหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้ได้ข่าวว่าพายุจะ เข้านะครับ สามสี่ วันข้างหน้านะครับผม ครับระหว่างทางเดินก็จะเจอเนี่ยครับ น้ำตกเล็กๆอยู่น้ำตกหนึ่งนะครับผม ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับ เดินมาเหนื่อยๆแล้วมาเจออย่างนี้ก็โอเคครับ สดชื่นดีครับผม หายห่วงเลยครับ หายหายเหนื่อยหายเหนื่อยครับผม ครับเราก็เดินวนมาครับ ตอนนี้ก็จะมาออกทางเดิมนะครับ ตรงสร้างสร้างแต่กองสองหรือ เดอะพีค แกลเลอรี่ เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทางเข้านะครับ ตรงที่มีคนเดินออกมาอยู่นะครับ ก็เดินรอบไปเรื่อยวนออกมาแล้วก็มาวนออกตรงทางนี้นะครับ นี่ครับ เส้นทางที่จะเดินออกมาก็วนรอบเขาลูกนี้ครับผม ก็จะวนรอบเขาลูกนี้แล้วก็ออกมาออกที่เดิมนะครับ อากาศยามเย็นครับ ครับ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ จะมีการเปิดไฟอะไรเราก็ชมวิว เมืองฮ่องกงแล้วฝั่งเกาลูนได้นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ จะเป็นบรรยากาศตอนตอนกลางคืนนะครับ ตอนเย็นๆ ทุ่มสองทุ่มนะครับผม ครับประมาณนี้เลยนะครับ จะสวยงามมากนะครับ เพราะเขามีการเล่นไฟเล่นอะไร นะครับ ดูบรรยากาศใน เดอะพีค บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นด้านล่างนะครับพอเราขึ้นมาอยู่บนห้างนะครับ บนห้าง เดอะพีค แกลเลอรี่ ครับ หรือสั้นแต่งกองช่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีหมอก หมอก หมอกจะหนามากเลยครับวันนี้ หมอกค่อนข้างจะหนาครับ นี่ครับ หมอก นี่คือหมอกนะครับ ที่ลอยมาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ที่มองไปนั้นมีแต่หมอกนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคครับ สวยงามมากครับผม ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ